ต้อนรับสู่รายงานอัปเดตข่าวอสังหาริมทรัพย์รายสัปดาห์กับ My Home Manage Weekly เราขอนำเสนอข่าวอสังหาริมทรัพย์จากทั่วทุกมุมโลก เพื่อให้คุณได้อัปเดตเท่าทันสถานการณ์การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบัน เริ่มกันที่สรุปข่าวสารประจำสัปดาห์ อาเซียน 10 ประเทศรวมถึงประเทศจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ หรืออาเซียนบวก 3กำลังพิจารณารวมเงินหยวนและเงินเยนให้เข้ากับข้อตกลงการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศพหุภาคี เพื่อลดการพึ่งพาโครงการแลกเปลี่ยนทั้งหมดในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หากสำเร็จมีความเป็นไปได้ที่จะขยายการไหลเวียนของเงินหยวนและเงินเยนออกไปในระดับนานาชาติ ทั้ง 13 ประเทศออกแถลงการณ์ร่วมกันว่า การตัดสินใจรวมเอาสกุลเงินของภูมิภาคอาเซียนบวก 3 ไว้ในข้อตกลงการแลกเปลี่ยนเงินตรา เป็นการตัดสินใจที่ทรงอิทธิพล ซึ่งนี่จะเป็นการปูทางสำหรับการแลกเปลี่ยนค่าเงินในอนาคตของเงินหยวนและเงินเยน ในข้อตกลงการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ซึ่งเหล่าประเทศอาเซียนบวก 3 เองก็จะเปลี่ยนเงื่อนไขของตัวสัญญาแลกเปลี่ยนเงินตรา และจะลดระยะเวลาการแลกเปลี่ยนลงจาก 3 ปีเป็น 2 ปี โดยตัวสัญญาจะอัปเดตปีละครั้งนายแบมบัง บอโจเนโกโร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาแห่งอินโดนีเซียกล่าวว่า ประธานาธิบดีโจโกวีประกาศตัดสินใจย้ายเมืองหลวง แต่ยังไม่เปิดเผยว่าเมืองหลวงแห่งใหม่จะเป็นจังหวัดไหน ซึ่งระยะเวลาการดำเนินการทั้งหมดนี้อาจกินเวลาถึง 10 ปี ในศตวรรษที่ผ่านมา ประเด็นการย้ายเมืองหลวงได้ถูกหยิบยกมาพูดคุยหลายครั้งในอินโดนีเซีย ทั้งความแออัดของเมืองจาการ์ตาและปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ อาจเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ประธานาธิบดีโจโกวีตัดสินใจย้ายเมืองหลวงในครั้งนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว อินโดนีเซียมีแผนที่จะเริ่มการย้ายเมืองหลวงตั้งแต่ปีก่อน โดยวางแผนตั้งเมืองหลวงใหม่ในจังหวัดปารังการายา ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองกาลิมันตัน โดยมีพื้นที่ใหญ่กว่ากรุงจาการ์ตาถึง 4 เท่า
การตกแต่งบ้านสไตล์ยุโรปสามารถแตกแขนงออกมาเป็นการตกแต่งแบบยุโรปตอนเหนือได้ตามวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาค และสามารถแบ่งออกมาเป็นสไตล์ยุโรปที่เรียบง่ายกับสไตล์ยุโรปดั้งเดิมด้วยก็ได้ ซึ่งเน้นการตกแต่งด้วยลายเส้นที่วิจิตรและการลงสีที่งดงามโดยเป็นการตกแต่งตามยุคโรแมนติกซึม วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งโดยทั่วไปมักเป็นหินอ่อน ผ้าสีสันสดใส พรมหรูหราและผ้าแขวนผนังแบบฝรั่งเศสที่งดงาม ซึ่งรวมกันออกมาเป็นภาพที่หรูหราและมีสไตล์ เป็นองค์ประกอบที่ลงตัวและทรงพลัง การตกแต่งสไตล์นี้เหมาะกับบ้านที่มีหลายห้องในตัวเรือน
โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ ประกาศเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาว่าจะกำหนดภาษีศุลกากรสำหรับสินค้าจีนเป็น 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และเพิ่มอัตราภาษีจาก 10% เป็น 25% นอกจากนี้ยังขู่ว่าจะกำหนดบทลงโทษทางภาษี 25% สำหรับสินค้าจีนมูลค่า 225 พันล้านดอลลาร์ในไม่ช้า สื่อต่างประเทศรายงานว่าเหตุผลที่ทรัมป์ตัดสินใจเพิ่มอัตราภาษีอย่างฉับพลัน เนื่องมาจากการเจรจาด้านการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้างความไม่พอใจให้กับทรัมป์ ตามรายงานระบุว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลจีนและสหรัฐประกาศว่าผลการเจรจาการค้าในปักกิ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกมาด้วยดี ซึ่งเป็นการพูดเกินความเป็นจริง ในขณะเดียวกันผู้เจรจาทางการค้าของสหรัฐไม่แปลกใจเท่าไหร่ต่อการขึ้นอัตราภาษีของทรัมป์ งานวิจัยเรื่องบริษัทล้มละลายในอังกฤษล่าสุดโดยเบรกบริเทนเนอร์แสดงให้เห็นว่าบริษัทในอังกฤษกว่า 480,000 ราย อยู่ในสภาวะวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ ซึ่งคิดเป็น 14% ของบริษัทที่มีการขยับตัวทางเศรษฐกิจในประเทศ นี่แสดงให้เห็นว่าจำนวนบริษัทที่อยู่ในภาวะวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2562 เพิ่มขึ้น 17% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ผู้คนมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในสหราชอาณาจักร อสังหาริมทรัพย์เป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด มากกว่า 48,000 บริษัท กำลังประสบกับวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ และเพิ่มขึ้นเกือบ 6,000 บริษัท ซึ่งมากกว่าฤดูกาลแรกของปี 2561 ซึ่งเพิ่มขึ้นมา 13% จากช่วงเวลาเดียวกัน ในอังกฤษ อุตสาหกรรมการก่อสร้างมักถูกขนานนามว่าเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจของอังกฤษ ซึ่งองค์กรที่ได้รับผลกระทบอย่างสาหัสจากธุรกิจของพวกเขาเพิ่มขึ้น 10% จากช่วงเวลาเดียวกัน จำนวนบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากอุตสาหกรรมการบริการทางการเงินมีจำนวนเกือบ 13,000 ราย เพิ่มขึ้น 5% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว